ดาราสาวสุดฮอตขอโสดยาวๆยังไม่เจอคนที่ใช่หลังเลิกพระเอกดัง มุก-วรนิษฐ์ยังไม่เจอคนที่ใช่โสดมาพักใหญ่อยู่คนเดียวจนทำให้คิดว่าคนเดียวมันก็ดีไม่มีใครมาทำให้เจ็บยืนยันตอนนี้ยังไม่มีคนคุยโลดแล่นในวงการบันเทิงมานานและมีผลงานโดดเด่นจำนวนมากสำหรับมุก-วรนิษฐ์ ถาวรวงศ์เราจะเห็นผลงานการแสดงและผลงานด้านอื่นๆอีกมากมายของเธอด้วยความสวยความเก่งทำให้เธอมีแฟนคลับติดตามจำนวนมากงานปังแต่สำหรับความรักเธอโสดมาพักใหญ่แล้วก็ถูกจับตามองเรื่องความรักครั้งใหม่อยู่เรื่อยๆล่าสุดสาวมุกได้เปิดใจผ่านสื่อบันเทิงช่อง 8 โดยบอกว่าเรื่องแคปชั่นเด็ดๆคิดออกก็พิมพ์สงสัยจะโสดเกินแล้วว่างจริงว่างนะคะทุกคนแต่พูดตามตรงเราอยู่ได้นะบางคนคิดว่าเราเหงาแต่เราอยู่ได้แฮปปี้ดีๆเราคงไม่ตามหาแล้วล่ะค่ะรอที่เจออะไรที่มันเข้ากับเราที่ค่อยเป็นไปกลายเป็นความคิดที่ว่าอยู่คนเดียวมันก็ดีไม่มีใครทำให้เราเจ็บช้ำใจมากถ้ามีคนเข้ามาก็แล้วแต่เคสถ้าชอบก็คุยแต่ตอนนี้ยังไม่มีค่อยเป็นค่อยไปไปก่อนไว้30ค่อยคิดอีกที